ประวัติ สส.เท้ง แม่ทัพพรรคส้มคนใหม่ในชื่อพรรคประชาชนดีกรีไม่ธรรมดา สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกล พร้อมตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรค 10 ปี ทำให้มีการจัดตั้งพรรคใหม่และเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ โดยสส.เท้ง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ถูกมองว่าจะเป็นคนที่ขึ้นมามีบทบาทในพรรคใหม่ ภายใต้ชื่อพรรคประชาชน ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 เมื่อเวลา 20.40 น.ที่ประชุมสส.อดีตพรรคก้าวไกล ลงมติเคาะเลือกแม่ทัพคนใหม่ โหวตเห็นชอบให้เท้ง ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ พร้อมกันนี้ก็มีการผุดชื่อพรรคใหม่เป็นพรรคประชาชน ประวัติสส.เท้ง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ มีชื่อเล่นว่าเท้ง เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2530 ปัจจุบันอายุ 37 ปี เป็นบุตรชายคนที่ 4 ของนายสุชาติเรืองปัญญาวุฒิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทชนันทร ดีเวลลอปเมนต์กรุ๊ป จำกัด วงเล็บ ประกอบธุรกิจด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และประธานกรรมการบริษัทเรืองปัญญาเคหะจำกัด ด้านการศึกษา เท้งณัฐพงษ์ได้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยม ที่โรงเรียนทวีธาภิเษกและจบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านการทำงาน เท้งณัฐพงษ์เคยเป็นผู้บริหาร absolute.co.th ผู้ให้บริการ Crown Solution ก่อนเข้ามาทำงานทางการเมือง ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ 28 จากพรรคอนาคตใหม่ ต่อมาเมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ สส.เท้งย้ายมาสังกัดพรรคก้าวไกล ขณะดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.เท้งได้ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการงบประมาณในปี 2562 ถึง 2566 ในการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2566 สส.เท้งณัฐพงษ์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กระทั่งล่าสุดหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 10 ปี จนล่าสุดหลังจากถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 สส.เท้งก็ขึ้นแท่นหัวหน้าพรรคประชาชน บ้านหลังใหม่ของเหล่าอดีตสส.ก้าวไกล นอกจากนี้ยังพบว่าสส.เท้งณัฐพงษ์ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า และอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โดยในครั้งตั้งพรรคก้าวไกล ในส่วนตึกที่ใช้เป็นที่ทำการพรรคย่านบางแคกทม.ก็เป็นตึกของสส.เท้ง ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ